ต่อมาในมาตรา 39 การออกคำสั่งทางปกครอง เจ้าหน้าที่อาจจะกำหนดเงื่อนไขใดๆได้เท่าที่จำเป็น เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกฎหมาย เว้นแต่กฎหมายจะกำหนดข้อจำกัดดุลพินิจเป็นอย่างอื่น การกำหนดเงื่อนไขตามวรรคหนึ่งให้หมายความรวมถึงการกำหนดเงื่อนไขในกรณีดังต่อไปนี้ตามความเหมาะสมแก่กรณีด้วย มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือวงเล็บ 1 การกำหนดให้สิทธิหรือภาระหน้าที่เริ่มมีผลหรือสิ้นผลณเวลาใดเวลาหนึ่ง วงเล็บ 2 การกำหนดให้การเริ่มมีผลหรือสิ้นผลของสิทธิหรือภาระหน้าที่ต้องขึ้นอยู่กับเหตุการณ์ในอนาคตที่ไม่แน่นอน วงเล็บ 3 ข้อสงวนสิทธิ์ที่จะยกเลิกคำสั่งทางปกครอง วงเล็บ 4 การกำหนดให้ผู้ได้รับประโยชน์ต้องกระทำหรืองดเว้นกระทำหรือต้องมีภาระหน้าที่หรือยอมรับภาระหน้าที่หรือความรับผิดชอบบางประการ หรือการกำหนดข้อความในการจัดให้มีเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มข้อกำหนดดังกล่าวนะครับ ตรงนี้นะครับคือในเรื่องของการออกคำสั่งทางปกครองเนี่ยนะครับ สามารถกำหนดเงื่อนไขได้เท่าที่จำเป็นนะครับ เว้นแต่จะ กฎหมายจะกำหนดข้อจำกัดดุลพินิจเอาไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ซึ่ง การกำหนดเงื่อนไขนี้เนี่ยเขาให้หมายความรวมถึงการกำหนดเงื่อนไข ต่างๆเหล่านี้ลงไปด้วยนะครับ